ประวัติบิวภูริพลบุญสอนนักกรีฑาเจ้าของสถิติ หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตรประเทศไทยภูริพลบุญสอนหรือที่รู้จักกันดีในชื่อบิวเป็นนักกีฬาวิ่งระยะสั้นชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลกด้วยความสามารถและผลงานที่โดดเด่นทำให้บิวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยและเป็นที่จับตามองของวงการกีฬาทั่วโลกประวัติบิวภูริพลบุญสอนบิวภูริพลหรือเทพบิวเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกิดที่จังหวัดสุรินทร์แต่ไปเติบโตที่จังหวัดสมุทรปราการศึกษาที่โรงเรียนเซนราฟาแอลตั้งแต่สมัยชั้นประถมต้นเริ่มแข่งขันวิ่งครั้งแรกเมื่ออายุ สิบ ขวบจนกระทั่งชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ย้ายไปโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการและเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดศรีสะเกษภูริพลในวัย สิบหก ปีบิวภูริพลได้ทำลายสถิติใหม่ของประเทศไทยในการวิ่ง หนึ่งร้อย และ สองร้อย เมตรด้วยเวลา สิบจุดหนึ่งเก้า วินาทีและ ยี่สิบจุดห้าแปด วินาทีตามลำดับนอกจากนี้บิวภูริพลยังเป็นเจ้าของสถิติซีเกมวิ่ง สองร้อย เมตรชายด้วยเวลา ยี่สิบจุดสามเจ็ด วินาทีซึ่งแข่งขันในรายการซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยส่วนในระดับเยาวชนการแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโคลอมเบียในรอบรองชนะเลิศของการแข่งขันวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรบิวภูริพลสร้างสถิติประเทศไทยใหม่ด้วยเวลา สิบจุดศูนย์เก้า วินาทีบวก ศูนย์จุดเจ็ด เมตรวินาทีรวมถึงเป็นสถิติที่ดีที่สุดของโลกในรุ่นนักวิ่งอายุไม่เกิน สิบแปด ปีก่อนที่สถิตินี้จะถูกทำลายโดยคริสเตียนมิลเลอร์ด้วยเวลา สิบจุดศูนย์หก วินาทีเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนในรอบชิงชนะเลิศทำเวลาได้เป็นอันดับ สี่ ด้วยเวลา สิบจุดหนึ่งสอง วินาทีในการวิ่ง สองร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศซีเกม สองพันยี่สิบสาม บิวภูริพลมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกระหว่างการวิ่งทำให้ไม่ได้ลงแข่งขันในรายการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายและผลัด สี่ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เมตรชายต่อมาเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันบิวภูริพลลงแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่กรุงเทพได้เหรียญทองวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เมตรชายไทยด้วยเวลา สามสิบแปดจุดห้าห้า วินาทีทำลายสถิติเดิมของการแข่งขันนี้พร้อมทำลายสถิติประเทศไทยด้วยการแข่งขันกีฬากรีฑาในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวประเทศจีนการแข่งขันกรีฑาชาย หนึ่งร้อย เมตรบิวภูริพลทำเวลาในรอบรองชนะเลิศได้ สิบจุดศูนย์หก วินาทีทำลายสถิติของตัวเองและเป็นสถิติใหม่ประเทศไทยและในรอบชิงชนะเลิศวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองทำลายสถิติตัวเองและสถิติประเทศไทยได้อีกครั้งด้วยเวลา สิบจุดศูนย์สอง วินาทีคว้าเหรียญเงินบิวภูริพลได้กลับมาเป็นเจ้าของสถิตินักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีระยะ หนึ่งร้อย เมตรในขณะที่ภูริพลอายุ สิบเจ็ด ปี สองร้อยหกสิบ วันสถิติรวมกับคริสเตียนมิลเลอร์ที่เวลา สิบจุดศูนย์หก วินาทีสถิติ สิบจุดศูนย์สอง วินาทีไม่รับการบันทึกเป็นสถิติเนื่องจากแรงลมบวก สองจุดสี่ ในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสประเภทการแข่งขันกรีฑาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายบิวภูริพลเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสามของฮีที่สี่สถิติ สิบจุดหนึ่งสาม วินาทีเข้ารอบรองชนะเลิศส่วนในรอบรองชนะเลิศวิ่งอยู่ในฮีที่สามวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เก้าสถิติ สิบจุดหนึ่งสี่ วินาทีไม่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศล่าสุดในการแข่งขันกรีฑาเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ บิวภูริพลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองคว้าเหรียญเงินด้วยเวลา สิบจุดสองสอง วินาที